ยินดีต้อนรับสู่โครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านกระบูน ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านกระบูน ตั้งอยู่ที่บ้านกระบูน หมู่สาม
감사 합니다.
ตำบลเหล่าแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี
어,你是个对呀。
รหัสไปรษณีย์ สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์แปดแปด ศูนย์แปดสอง หกเก้าเก้าหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินการบริหารโดย นายกองมณีอุดมแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระบูน ผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวคือ นางสาวศิริพร มาศดี ซึ่งมีทั้งหมดห้ามาตรการได้แก่ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา มาตรการที่สาม ด้านการรักษา มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านกระบูน ได้มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้ การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดและอบายมุขต่างๆ มีการบูรณาการไปกับสาระการเรียนรู้วิชาต่างๆ มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ ป้องกันยาเสพติด เช่น การสวดมนต์ไหว้พระทุกๆวันศุกร์ การส่งเสริมการเล่นกีฬา ทั้งกีฬาภายในและกีฬาเครือข่าย การเล่นดนตรี ทั้งดนตรีพื้นบ้าน และดนตรีสากล และการเต้นแอโรบิก เป็นต้น มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกระบูน ได้มีการดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกคนในโรงเรียน ทำให้สามารถจำแนกได้ว่าใครในโรงเรียนเป็นกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา หรือกลุ่มปลอดภัย มีหลักฐานในการจัดเก็บข้อมูลนักเรียน เพื่อสำรวจนักเรียนจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้โรงเรียนสามารถเข้าช่วยเหลือนักเรียนที่เสี่ยงต่อสารเสพติดได้อย่างทันท่วงที นี่ มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โดยโรงเรียนบ้านกระบูนได้มีการแต่งตั้งครูผู้ดูแล ซึ่งครูทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนบูรณาการการเรียนรู้ให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด และช่วยเหลือดูแลนักเรียนจากยาเสพติด โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด การใช้ถนน กฎจราจร การป้องกันโรค และกิจกรรมการเรียนรู้กลุ่มสาระต่างๆ โดยมีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ดอนมดแดงมาให้ความรู้ในเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยในโรงเรียน และยังมีโครงการอบรมให้ความรู้โดยอบต.เหล่าแดงในเรื่องครอบครัวอบอุ่น และยังมีการจัดการเรียนรู้บูรณาการร่วมกับวิชาต่างๆในโรงเรียน และโรงเรียนยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย เกิดความร่วมมือกันในชุมชน ระหว่างวัด บ้าน โรงเรียน มีการบูรณาการหมู่บ้านสีขาวเป็นชุมชนปลอดยาเสพติด และโรงเรียนยังมีคลินิกเสมารักษ์ดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โดยโรงเรียนมีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการจัดตั้งชมรมเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ เช่น ชมรมดนตรีโรงเรียนบ้านกระบูน ชมรมแอโรบิกโรงเรียนบ้านกระบูน คณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนบ้านกระบูน เป็นต้น มาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย จัดทำข้อตกลงร่วมกัน มีการสนับสนุน ร่วมมือ ช่วยเหลือ การให้ความรู้ ต่อต้านยาเสพติดให้ออกไปจากชุมชน โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนาการเรียนการสอนของสถานศึกษา ดำเนินแผนการปฏิบัติการทุกปี มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดตลอดปี โรงเรียนมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานอยู่เป็นระยะ โรงเรียนมีคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยครูทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติดภายในโรงเรียน ร่วมกับชุมชนในการสอดส่องดูแลปัญหายาเสพติด
และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของโครงการสถานศึกษาสีขาวโรงเรียนบ้านกระบูนนะครับ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนถึงสุดท้ายของคลิปนะครับ ขอขอบคุณครับ